กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ขอรายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้ กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม มีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายประชาคมผู้เล่นคู่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนามน สอง นางสุกัญญามุทิตาครูอาสาสมัครส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียน สาม นายสิริชัยรัตนสมบัติครูกศน.ตำบล สี่ นางอินทวาสมศิริครูกศน.ตำบล ห้า นางสาวสิริพรชัยอบครูสรช กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูกศน.ตำบลหลักเหลี่ยม มียอดนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบแปด คน โดยแบ่งเป็นชั้นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีกิจกรรมมอบประกาศนียบัตรสำหรับผู้สำเร็จหลักสูตรการศึกษา ณ กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการสมุนไพรต้านไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีการจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษากศน.ตำบลหลักเหลี่ยม โดยมีการให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพรต้านไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งยังจัดกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพร คณะครูกศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ดำเนินการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอนและการพบกลุ่มในรูปแบบออนไลน์ ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ดำเนินการจัดกิจกรรมวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ ให้กับนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง และจัดการสอบในรูปแบบ on hand ให้กับนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการรู้ไวรู้ทันป้องกันโควิด สิบเก้า ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพัฒนาสังคมและชุมชน การปลูกพืชสมุนไพร ณ กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักปลอดสารพิษ ในวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการเย็บกระเป๋าผ้า ณ หมู่สอง บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ศาลาร่มโพธิ์ กศน.อำเภอนามน ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการสุขภาพดีชีวีมีสุข การเรียนรู้และการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ กศน.ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการเลี้ยงกบ ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำขนมหวานสาคูถั่วดำ ณ บ้านหนองคอนเตรียม ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร ณ บ้านทรัพย์เจริญหมู่ที่ สิบ ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกผักปลอดสารพิษห่างไกลโควิด สิบเก้า ณ อาคารร่มโพธิ์กศน.อำเภอนามน ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำขนมกล้วยบวชชี ณ บ้านหนองคอนเตรียมหมู่ที่ เก้า ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ เก้าถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำขนมหวาน แกงบวบฟักทอง ณ บ้านหนองคอนเตรียมหมู่ที่ เก้า ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า ณ บ้านทรัพย์เจริญ ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่ ณ บ้านหนองคอนเตรียมหมู่ที่ เก้า ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.ตำบลหลักเหลี่ยม ร่วมกันกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอนามน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่รถโมบายเคลื่อนที่ โดยมีกิจกรรมเกมบิงโก กิจกรรม ดี ไอ วาย สมุดจิ๋ว กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนชุมชนหลักเหลี่ยมวิทยาคม ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการหมุนเวียนสื่อหนังสือให้กับบ้านหนังสือชุมชน งานนโยบายสำนักงานกศน.ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตร Digital Literacy และการค้าออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ ณ หมู่ เก้า บ้านหนองคอนเตียม ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อการพัฒนาทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ณ บ้านหนองคอนเตรียมหมู่ที่ เก้า ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมความร่วมมือโครงในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการความร่วมมือหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลนามน